สวัสดีค่ะ หากคุณกำลังตั้งครรภ์ต้องดูคลิปนี้ให้จบนะคะ รับรองว่าจะได้ประโยชน์อย่างแน่นอนค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ขอแสดงความยินดีกับคุณแม่ทุกท่าน ที่กำลังจะมีสมาชิกใหม่เพื่อมาเติมเต็มความสมบูรณ์ในครอบครัวนะคะ ในช่วงแรกๆของการตั้งครรภ์เนี่ยเข้าใจว่าคุณแม่หลายๆท่านเนี่ยมักจะมีความกังวลว่าลูกน้อยในครรภ์เนี่ยจะมีร่างกายสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์หรือไม่มีความผิดปกติไหมหรือแม้แต่กังวลว่าจะมีความเสี่ยงต่อการแท้งบุตรหรือไม่ ดังนั้นเนี่ยอยากจะให้คุณแม่ดูคลิปนี้ให้จบนะคะ เพราะว่าเรามีคำตอบให้คุณแม่แน่นอนค่ะ ซึ่งในขณะตั้งครรภ์ในช่วง 1-3 เดือนแรกนี่นะคะ คุณหมอที่ดูแลการตั้งครรภ์ของคุณแม่เนี่ยมักจะแนะนำให้คุณแม่ตรวจสุขภาพทารกในครรภ์ไม่ว่าจะเป็นการตรวจอัลตราซาวด์หรือว่าการตรวจเลือดเพื่อดูระดับฮอร์โมนการตั้งครรภ์นะคะ ว่าทารกในครรภ์เนี่ยหรือน้องเนี่ยมีสุขภาพแข็งแรงหรือไม่ แต่ในปัจจุบันนะคะ มีอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่เป็นทางเลือกใหม่ที่ใช้ในการตรวจคัดกรองเหล่านี้ ซึ่งชื่อเรียกเทคโนโลยีนี้ก็คือ NIPS นะคะ หรือชื่อเต็มคือ Non-Invasive Prenatal Testing ค่ะ ซึ่งเทคโนโลยีนี้เนี่ยเป็นการตรวจคัดกรองโครโมโซมของทารกในครรภ์นะคะ ว่ามีความเสี่ยงที่จะมีความผิดปกติของโรคหรือไม่นะคะ หรือคุณแม่หลายๆคนอาจจะเรียกง่ายๆ หรือว่าเป็นการตรวจคัดกรองดาวน์ซินโดรมนั่นเองค่ะ ในการตรวจ NIPS เนี่ยเราใช้แค่ตัวอย่างเลือดของคุณแม่เท่านั้นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณแม่สามารถเจาะเลือดแล้วสามารถที่จะตรวจสารพันธุกรรมของทารกในครรภ์ได้เลย ไม่จำเป็นต้องมีการเจาะน้ำคร่ำหรือเจาะเนื้อเยื่อของทารกในระหว่างตั้งครรภ์ซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันจะทำให้มีความเสี่ยงต่อการแท้งของทารกในครรภ์ได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้ค่ะว่าปลอดภัยมากๆ